คลังเผย สาวใหญ่ซดยาเบื่อหนูเข้าใจผิดเงิน 5,000 จะเข้าบัญชี 29 เมษายนนี้ นายธนากรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่นางสาวอัญญการอายุ 59 ปี กินยาเบื่อหนูเพื่อฆ่าตัวตาย เนื่องจากเข้าใจผิดว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ว่าจากการตรวจสอบทราบว่านางสาวอัญญการคิดว่าตัวเองจะไม่ได้รับเงินเยียวยา จึงมาตะโกนที่หน้ากระทรวงการคลัง ก่อนที่จะกินยาเบื่อหนู เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จึงเร่งส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎทั้งนี้เบื้องต้นนายอุตตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เมื่อทราบข่าวก็ไม่นิ่งนอนใจ จึงมอบหมายให้นายสันติ อ่ำศรีเวียง ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการคลัง และนายศักดาชนะภัย หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางไปเยี่ยมนางสาวอัญญาการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎพร้อมทั้งมอบกระเช้าเพื่อให้กำลังใจ ซึ่งล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบนั้นทราบว่านางสาวอัญญาการผ่านการคัดกรองได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว โดยเงินจะเข้าบัญชีในวันที่ 29 เมษายนนี้ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้อธิบายและทำความเข้าใจ นอกจากนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งจ่ายเงินเยียวยา พร้อมทั้งสั่งการให้เร่งทบทวนสิทธิ์ให้กับประชาชนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์โดยเร็วขึ้นที่สุด ซึ่งล่าสุดยื่นทบทวนแล้วกว่า 3 ล้านคน